ต่อไปจะเป็นการพูดจากความรู้สึกของผมที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดไปแล้วถ้าว่าเกิดว่าวันหนึ่งผมตายไป ผมคงรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้พูด เราอยากมีพรุ่งนี้ที่สดใส เราอยากมีนายกรัฐมนตรีที่ทำเพื่อประเทศชาติ มีกลุ่มคนมีกลุ่มพรรคที่ทำเพื่อทุกๆคนที่ทำเพื่อคำว่าไทยอย่างแท้จริง แล้วถ้าผม ผมมัวแต่นอนอยู่ที่บ้าน แล้วคอยคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับโฆษณาผมไหมจะมีปัญหากับเรตติ้งผมไหมแล้วเมื่อไหร่แม่งประเทศไทยจะเจริญ
มึงทำเหี้ยอะไรไว้มึงเคยดูเปล่าไอ้เหี้ยมันชิบหายหมดแล้วหน้าดังเย บ้านเมืองอ่ะไอ้สัสชิบหายหมดแล้วมึงทำเหี้ยอะไรไว้มึงเคยดูเปล่า ไอ้เหี้ยมันชิบหายหมดแล้วหน้าดังเย บ้านเมืองอ่ะไอ้สัสชิบหายหมดแล้ว มึงทำเหี้ยอะไรไว้มึงเคยดูเปล่า ไอ้เหี้ยมันชิบหายหมดแล้วหน้าดังเย บ้านเมืองอ่ะไอ้สัสชิบหายหมดแล้วมันชิบหายหมดแล้วหน้าดังเย